ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวรรณกร Channel ครับเมื่อนี้นะครับกับผมนะครับได้พาแฟนคลับ FC นะครับมาพบกับติดตามการ แข่งขันกีฬาสีภายในนะครับ อยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ของเฮานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินขบวนพาเหรดนะครับ เข้าสู่พิธีการนะครับบนภาคสนามตอนนี้นะครับ กับ น้องผู้ถือป้ายนะครับ วิทยาลัยนะครับกามาฮอด ด้านข้างแล้วนะครับผม นะครับกับชุดสวยงามนะครับตอนนี้ ชื่องานนะพระพิรุ่นเกมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะครับ ครับต่อไปเป็นขบวนธงนะครับ วิทยาลัยนะครับ เขียวขาวเหลืองนะครับ สีแรกสีเขียวครับ นะครับผู้ถือธงผู้ถือป้ายนะครับกับน้องนาง มีเชียร์ลีดเดอร์นำครับ สวยงามทีเดียวครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับสมาชิกสีครับผม สวมแมสเรียบร้อยดีครับผม ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 พี่น้อง น้องๆสีเขียวครับเนี่ย นะครับดูหน้าดูตาครับแต่ละคนนะครับ สดชื่นแจ่มใสกันทีเดียวครับพี่น้องครับ สีแดงสีเขียวครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วกันนะครับพี่น้องครับกับช่องชัยสวรรณกร Channel ครับ ช่วงนี้อยู่กับช่องของสีเขียวครับ ยิ้มยิ้มกันทีเดียวครับครับอย่าลืมไปติดตามช่องน้ำกันนะครับสวัสดีครับ
ครับขณะนี้
ต่อไปครับพบกับ
ขบวนนักกีฬา
ทีมขบวน เดินพาเหรดนะครับของทีมงานสีเหลืองครับนะสวยงามทีเดียวครับพี่น้อง
ได้เดินทาง มณฑลสนามพิธีใน วันนี้แล้วนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ นำโดยป้ายสถานศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ โรงเรียนที่รัก
ครับอันนี้สีเหลืองครับผู้ถือป้ายถือธงนะครับเข้ามาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ของพวกเรานะครับ และก็ตามด้วยป้ายพระพิรุณเกม
อันนี้จัดมุมแสงกันจักหน่อยครับผม
วิทยาลัยเกษตรและ เทคโนโลยีบุรีรัมย์
ผ่านไปนะครับ
ตามด้วยธงสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเรานะครับธงเขียวขาวเหลือง
ครับ
ก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละสีนะครับที่จะมา
ครับ สีเหลือง พระโขนงวสันโอ้
ถือธง
งดงามทีเดียวพี่น้องครับ
ขบวนแรกครับเป็นขบวนจากสีเขียว
ครับสวยงามนะครับผมครับ
ครับเป็นขบวนจากสีเขียวนะครับ สีเขียววันนี้มาในทีม คณะสีเขียวนะครับ ให้สังเกตดู คนถือป้ายและผู้ถือธงนะครับทีม
ผู้นำเชียร์ครับพี่น้องครับโอ้แต่งชุด
แดนเซอร์สาว เขาใช้เวลาในการซักซ้อมทั้งหมด2 วันเต็มนะครับ แล้วก็ตามด้วย วิธีการแก้ไขปัญหาของสีเขียวคือให้น้องๆที่มีช็อปเขียวใส่ช็อปเขียวมาให้หมดนะครับจะได้รู้ว่านี่คือสีเขียวนะครับ
อ๋อนะครับ
เนื่องจากเวลาในการเตรียมตัวน้อยนะครับพร้อมกับเสื้อ
อันนี้ฟื้นได้จังไดเนาะครับนี่เนาะ ฟื้นได้จังไดเนาะนี่เนาะ
คอกลม กีฬาสีเขียวบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทีมสีเขียวนะครับน่ารักมากนะครับ ดูมีความเป็น
ตอนนี้ฮอดทีมสีเหลืองแล้วครับ
ทีมนะครับ โดยความคิดสร้างสรรค์
นะครับ FC น้องๆแต่ละท่านแต่ละคนก็น่ารักครับอย่าลืมครับฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ของท่านประธานสีเขียวนะครับท่านประธานสีเขียวนี่ เป็นคนอำนาจเจริญนะครับ
นะครับช่องชัยสวรรณกร Channel ก็
เสียเต้ยนะ
นำแน่กันแล้วกันนะครับพี่น้องครับจนมาเบิ่งกีฬาสีนะครับวิทยาลัยเกษตรว่าเป็นแนวใด
ถือว่าหนังเทอร์เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะ ได้ข้าวหอมมะลิจากอำนาจเจริญนะครับต้องมาหาเสียเต้ยนะครับ
น้องๆแต่ละคนมื้อนี้ปีนี้นะครับฉุกละหุกในจักหน่อยครับ
เพราะรถบ้านนี้ไม่ใช้รถเกี่ยวนะครับใช้โคเกี่ยวนะครับ
จัดแบบฉุกเฉิน
แล้วก็ใช้คนทำสีนะครับไม่ใช้รถสีนะครับ
น้องๆทุกคนใส่แมสปิดหน้าปิดปากปิดดังกันดีทุกคนนะครับถือว่ารักษามาตรการทาง
นี่คือทีมสีเขียวนะครับ
อันนั้นอยู่ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ จาก คณะกรรมการถนอมสีนะครับช่วยกันประดับประดาเวทีออกมาเป็นแนว
เอาหัวหน้า
คณะหมอลำเลยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เหมือนกับหมอลำปะทะ หมอลำปะทะลิเกเลยฮะทั้งสองวงนะครับ
เอา สีต่อไปสีม่วงครับพี่น้องครับ
ตามด้วย สีเหลืองครับ
น้องครับถือป้ายนะครับผู้ถือป้ายถือท่อง
ท่านคุณครูมะเดี่ยวครับ
เขามาครับแต่ซื้อว่าจังใดก็ลงไปเบิ่งเองนะครับใน YouTube ก็แล้วกันพี่น้องครับอ๋อ สวยงามนะครับ
ทดสอบ สีเหลืองนี่มาในธีมของ พระโขนงนะครับ นะแม่นาคพระโขนงนะครับแต่ดูปลำเชียร์แล้ว ไม่ได้แตกต่างเหมือนกับปลำหมอลำซิ่งเลยฮะ
นะครับ อันนี้ก็น้องๆนะครับเชียร์ลีดเดอร์นะครับอันนี้กับ น้องๆกองเชียร์แต่ละสีครับตอนนี้เข้าสู่สีม่วงครับพี่น้องครับ
ครับมาในธีมแม่น้ำพระโขนงนะครับ
นะครับเดินเข้าสู่สนามเรียบร้อยนะครับ
สวยงามครับมี ป้ายแล้วก็มีขบวนเทิดพระเกียรติ อย่างสวยงามของทีมสีเหลืองนะครับ
ว่าสิเป็นไผนะครับก็ เก็บภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับทางช่องชัยสวรรณกร
สีเหลืองนี่ก็
Channel ก็แล้วกันนะครับฝาก
นะครับมีขบวนทีม
ทุกท่านนะครับกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด
กองเชียร์
Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งครับน้องๆของเราก็ย่างเข้ามาใน
ขบวนทีมกองเชียร์ ครับ
สู่สนามกันแล้วนะครับปีนี้ก็อาจจะย่างในระยะสั้นในจักหน่อย
ทีม ขอสัญญาณทุกคนนะครับ
ความบ่พร้อมนะครับจุลหุกกับการจัดกิจกรรมครับสวัสดีครับหัวหน้า อ๋ออยู่สีม่วงดิ ย่างดีๆนะ
ครับ
นะครับสีสุดท้ายครับพี่น้องครับสีขาวครับโอ้โหมาเลยนางงามของเราครับ
เป็นทีม ดูความนะฮะ
งามกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ
เวทีหมอลำเสียงอีสานเลยครับอลังการมากครับ
สีขาวนะครับ สีสุดท้ายนะครับที่สิเข้าสู่สนามพี่น้อง
ประธานสีเหลืองเนี่ยเป็นสาวน้อยจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
โอ้สวยงามมาก สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับสีขาวปีนี้นะครับจัดใหญ่อลังการเบิ้งป้ายกระหู้ครับพี่น้องครับ
สีเขียวนี่ก็เป็นประธานจากอำนาจเจริญ สีเหลืองนี่เป็นประธานจากขอนแก่นนะครับประธานในอำเภอพนานะฮะ
โอ้ยมีกล้วยน้ำจักว่าเป็นอีหยังนะครับเอามาให้หยังครับ
ส่วนสีเหลืองนี่จากขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านไผ่
โอ้ผู้ถือธงครับโอ้โหจัดเต็มนะครับนะ
ส่วนสีม่วงครับ
ส่วนสีต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ
สีขาวปีนี้จัดเต็มเลยพี่น้อง
ประธานสีไทยนอกสีม่วงครับ
มา ครับสวัสดีครับ ลีดเดอร์สีขาวบ่ธรรมดาครับอาราการน้องๆประจำทีมงานเชียร์
ครับสีม่วงเป็นประธานจาก
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
จันมงคลบุรีรัมย์ครับ ฉายาคือประธาน40ขอขอบคุณบริษัทอภิมาสเต็กนะครับ อะไรนะ อ้าวเรื่องอะไรว่าสีเหลืองก่อนเขาบอกว่าผิดสีก่อน นะครับ โอ้ทีมเลเซอร์ หมู่บ้านคนแพ็คนะฮะ
แดนเซอร์เขาผ่าน
เอา
ไทย
เราทำไทย 130 นะฮะ
ตอนนี้ เป็นสีสุดท้ายครับพี่น้องครับสีขาวนะครับ ตอนนี้
สีม่วงนะครับสวยงามครับสีม่วงครับ
ครับสวัสดีครับ
นักกีฬาทุกคนใส่แมสเกือบ
ตอนนี้ ถือว่าเป็นสีสุดท้ายแล้วครับในย่างเข้าสู่สนามของเรานะครับตอนนี้ห้องไปภาพเบื้องจานบุญมีครับสวัสดีครับ
80% นะฮะ 20% ไม่ได้ใส่แมสนะฮะ
ไปดูในสนามกันต่อครับพี่น้องครับโอ้ตอนนี้
สีม่วงมาโรงเรียนเขาพญานาคครับ
ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ
เป็นเสมือนวงลิเกวงหนึ่งเลยฮะ มี
ย่างปิดท้ายไปกับน้องๆทีมสีขาวก็แล้วกันนะครับก็ อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามไปรับชมนะครับทางช่องนะครับผมเพราะว่า
ข้างบนจะเป็นลูกโทนนะครับ
มื้อนี้ก็สิจัดเต็มให้กับการ ถ่ายทำอยู่ประมาณช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงของการ
ว่าอะไร พยุหะสีตรังใช่ไหมฮะ
ขึ้นสแตนเชียร์แล้วก็ผมก็สิไปเคลียร์งานของผมอีกจักหน่อย
พยุหะสีตรัง นะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวประมาณตอนบ่ายๆตอนแลงๆก็สิมาเบิ่งนะครับมาถ่ายทอดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ม่วง สีดอกตะแบกนะฮะสีดอกตะแบกสีม่วง ท่านอาจารย์ครับสีต่อไปครับ
สีขาวค่ะ
สวยงามมาเป็นชุดไทยนะฮะ
สวยงามมาก
นะครับ
เป็นธีม ชุดสมัยรัชกาลที่6ที่7นะฮะ
ตอนนี้น้องๆก็เข้าสู่สนามนะครับ
คนถือนี่สวยมากครับ1 ปีแต่ง1 ครั้ง
มันย้อนแสงครับพี่น้องครับย้อนแสง
นะเป็นความภูมิใจนะครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับทีมงานน้องๆนะครับทั้ง
แล้วก็ตามด้วยกองเชียร์สีขาวนะครับว้าว
สีเขียวนะครับว่าน้องๆที่สิมีความรู้สึกแบบใดนะครับ
นะครับ สีขาวนี่มาในธีมของช้างสามเสียนนะครับแล้วก็มีกินรีกินนอน
สำหรับอันคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกด
มีราชสิงห์ นะครับ นะฮะเป็นทีมสีขาวนะครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องชัยสวนกร Channel นำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
สีขาวนี่จะหาเสื้อง่ายหน่อย
ฝากติดตามคลิปถัดไปนำเด้อครับพี่น้องครับว่าท่านผู้ชมที่เขามาชมใหม่ชมเก่าก็ตามนะครับการว่ามีข้อบกพร่องมีอหย่างจังใดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสิปรับปรุงแล้วก็
นะ ครับคระครับคระ
สิ อันนั้นไหมนะครับตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับ
ครับ ผมไม้บกมือด้วยครับทีมกองเชียร์สีขาวครับนักกีฬาสีขาวนะฮะ ท่านเดิน